ทีเด็ดเก้าเก้า
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ดเก้าเก้า
แล้วมีใครเป็นครูบ้างครูซ้อมเราบ้างที่นั่น
ผมมีพวก สุวัสดิ์เล็กลำน้ำมูลครับ
กับพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ ครบเครื่องครับเดิน เดินก็ตลอดครับ
เอออย่าง <coughs> แล้ว อย่างไฟต์นี้เราเจอกับสมรเทพเคยเจอเขามาไหม
ไม่เคยเจอ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ใช่ครับ ก็ดูน้องเขาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
น้องก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็สู้ทุกอย่างครับ
ก็คือไป
ทำให้ดีที่สุดครับ
ไปตามสไตล์เราเนาะอย่างล่าสุดนี้เราชนะใครไว้นะวันนั้น
ชนะ พยัคฆ์คีรีครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับเอ้ยร้อยสิบเจ็ดครับ
แล้ววันนี้ แล้ววันนี้
ร้อยสิบแปดครับ
ก็น้ำหนักไม่มีปัญหานะเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
ใช่ครับ เกินอยู่ปอนด์ครึ่งครับ
อ๋อก็มาแบบสไตล์เราอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ก็สบายสบาย
ครับผม
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณตั้งแต่ต่อยมาเลย
โอ้ย
เป็นร้อยเนาะได้นะ
ได้ครับได้
ถึงไหม
ก็น่าจะถึงครับ
น่าจะถึงเนาะอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝาก พี่น้องชาวสุราษฎร์ครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมมากน้องชายครับ